สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับมีคนถามมาเยอะนะครับว่า quest 39 บาทนะฮะ300โปเกคอยคุ้มไหมนะครับก็คือมันจะเป็นการซื้อ quest นะฮะที่จะเข้ามาในแต่ละวันตั้งแต่วันที่ 16 จนถึง 30 นะครับมันจะเข้ามาตอนเที่ยงคืน สมมุติเรามี quest ค้างไว้ 3 อันนะฮะ quest มันจะเข้ามาเป็นอันที่ 4 ให้ แล้วก็ทำไปทุกวันนะครับแล้วพอทำครบนะฮะจนถึงวันที่ 30 นะครับ คุณจะได้โปเกคอยทั้งหมด 300 โปเกคอยนะครับซึ่งปกติ 300 โปเกคอยคุณต้องใช้เงินทั้งหมด 59 บาทในการซื้อนะฮะแต่อันนี้ซื้อ 39 บาททำ quest ทำจบวันที่ 30 นะครับ quest มันจะเข้าทุกวันนะครับก็คือถ้าคุณทำทุกวันนะฮะโดยไม่ขาดเลยเนี่ยนะครับจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยคุณจะได้ทั้งหมด 300 โปเกคอยนะฮะคุ้มไม่คุ้มไปตัดสินใจเอาเองนะฮะแต่สำหรับผมคุ้มอยู่แล้วเพราะว่า quest ที่เข้ามาแต่ละวันเนี่ยมันต้องทำอยู่แล้วครับผม